กินกันจนหมดละ
ค่ะ
เราจะต้องทิ้งไอ้พวกนี้เพราะมันแกะยากเราจะขี้เกียจ
อ๋อ
เกษตรกรเนี่ยเขาจะใช้ตะข่ายครับแล้วทิ้งเลยซึ่งมันกลายเป็นวัสดุทิ้งแต่เราอ่ะมีนโยบายที่จะ
อ๋อ
zero waste ใช้ทุกอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ก็อาจจะทำแบบเราเนี่ยก็ได้เพราะว่าแค่นี้มันก็พอกินแล้วกับอีกอันหนึ่งก็คือเอาไม้จริงก็ได้หรือไม้ไผ่ก็ได้ปักหัวท้ายเสร็จแล้วเราก็เนี่ยสมมติปักหัวท้ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็วางขอโทษนะวางเงี้ย
ค่ะ มีใครช่วยจับไหมเป็นตัวอย่าง
วางเงี้ย
อย่างนี้
เสร็จแล้วมีสองอันอีกป่ะนั่นอ่ะเอามาอีกจริงๆเรามีเยอะนะนั่นไหนเนี่ย อันนี้ขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อน
อันนี้ตัวอย่างการทำค้างนะเผื่อใครปลูกถั่วที่บ้าน
ใช่ เนี่ยผูกเลย
หาไม้ไผ่หาไม้
ผูกเลยตรงนี้หลุมตรงนี้หลุมเดี๋ยวเขาขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ เพื่อทำค้างให้เขาค่ะ
ไอ้นี่ผมเรียกว่าค้างตัว A
นี่ค้างตัวค้างตัวเองคือแบบนี้คือเอามาไขว้กัน
ใช่ ใช่
สองข้าง
ง่ายนะแบบนี้เนี่ยปักอัน
เหมือนเป็นกระโจม
หนึ่งผูกอย่างนี้ใช่แล้วถั่วฝักยาวเขาจะไล่อย่างนี้ขึ้นมาเราเดินไปมันก็ขึ้นตรงนี้มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราประณีตอีกหน่อยเราจะมาปลูกคะน้าอะไรอยู่ในนี้ก็ได้ หมดเลย เห็นภาพไหมครับแต่ว่าเวลาขุดหลุมมันต้องขุดบริเวณนั้นนะ จะได้ไม่ต้องผูกไกลใช่ป่ะ
สองฝั่ง
ใช่แบบเนี้ยที่บ้านก็ทำได้ใช่ไหมคำถามอีกถ้าอย่างนี้เราถ้าสมมติเรามีเหล็กมีอะไรเหลือใช้อ่ะเราทำอย่างเงี้ยเป็นสำเร็จรูปอ่ะ แล้วให้มันปลูกได้สัก6หลุมใส่กระถาง ได้ไหมได้กินไหม
ก็ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ
ถูกต้องนะครับใช้กันวันไหนก็ใช้ได้นานเลยล่ะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสรุปแล้วการปลูกของเราเนี่ยค้างไร้รูปแบบสำหรับถั่วฝักยาว
ลงมือด้วยได้เลยค่ะไม่ใช่แค่ฟังลงมือเลย
ผมเองตอนนั้นปลูกแล้วมันแนวอย่างนี้แล้วพอดีมันขึ้นเยอะๆลมแรงๆมาปุ๊บมันล้มเลยอ่ะ
ก็ต้องทำให้แข็งแรงครับ
เพราะน้ำหนักพอมันเยอะๆแล้วน้ำหนักมันเยอะ
อันนั้นเดี๋ยวทำไปเราจะรู้เองเหมือนที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่าถ้าเราใช้ไม้ไผ่คนไม้ไผ่ปักหัวท้ายนะครับแล้วเอาตัวไม้ลวกยาวๆอ่ะมันใหญ่เป็นโคนใช่ไหมแล้วข้างบนเบาๆไม้แห้งอ่ะแล้วผูกเสร็จแล้วแล้วก็ไม้มาวางเป็นตัวเอแล้วผูกแค่นี้ง่ายๆอ่ะอย่างเงี้ย มันก็แข็งแรงมากเลยเพราะว่ามีหัวท้ายแล้วก็มีตัวนี้มาช่วยค้ำอย่างเงี้ยก็จะเป็นแข็งแรงแต่สำหรับที่เนี่ยเรารู้ว่ามันมีต้นไม้ล้อมรอบไม่มีลมแรงมากนักฉะนั้นการปักลงไปเฉยๆเนี่ยก็ได้กิน แต่สำหรับฟักทองนะครับถั่วพูก็ได้แต่ฟักทองเนี่ยเราไม่เอาขึ้นแต่บางคนบอกว่าฟักทองเนี่ยพื้นที่เขามีหนูอยู่กับพื้นมักจะโดนหนูกินแต่ที่บ้านผมเนี่ยยิ่งอยู่ในซอกหลืบเนี่ยยิ่งชอบปลูกฟักทองทิ้งไว้มาทีมาตัดหญ้าอ้าวเจอฟักทองอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าฟักทองแทนที่จะอายุ65วันเก็บกินได้3เดือนรวมเป็นประมาณสัก5เดือนเงี้ยกลายเป็นว่า10เดือน11เดือนก็ยังพอมีหลงมาให้กินอย่างเงี้ยกลายเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ร้านรัศมีฟักทองมันไปไกล
พอ ฟักทองไปไม่ไกลครับไม่ไกลสัก 4-5 เมตร แต่ขึ้นอยู่กับพันธุ์ด้วยนะบางพันธุ์ก็ไปไกลกว่านั้นแต่ฟักทองเวลามันขึ้นเราจัดได้เป็นระเบียบอย่างผมเนี่ยปลูกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็วิ่งไปนู่นไปนี่เราก็จัดไปทางนู้นเลยทางที่พี่ยืนอ่ะ
อืม
เส้นนี้เลยเวลาเราเดินอ่ะมันเดินง่ายอย่างเงี้ยจัดเราต้องหมั่นมาดูแลแล้วก็จัดเขาหน่อย จัดไม่ให้เขาเสียหายแค่นั้นเองครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราปักไว้จริงเลย
โอเคอันนี้ถั่วนะมีค้างแบบอันนี้เราทำให้ดูสองแบบเนาะเมื่อกี้แบบขึงสองข้างกับทำเป็นตัวเอ
ถั่ว ใช่ ใช่ รบกวนพี่เลิศปักเลยครับสาวๆคงไม่ไหว
ส่วนอันนี้พี่บัตรบอกว่าที่นี่
ลมไม่แรง
ลมไม่แรงก็ปักกันแบบธรรมดาแบบนี้เลย
ปักเลย เดี๋ยวพี่เอาจอบมาตอกป๊อกป๊อกป๊อกหน่อย
หนึ่งหลุมหนึ่งไม้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เขาต่อเนื่องกันไป
ปักอย่างนี้กันมาเหยียบตอนนี้เขางอกด้วยคุณเหมียว
ค่ะให้เรารู้ว่านี่เราทำสัญลักษณ์ไว้เนาะวันนี้เราปลูกไว้อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเวลาเขาขึ้นต้นอ่อนนี่เผื่อบางคนไม่เห็นมันอยู่กับหญ้าไงเพราะเราไม่ถอนหญ้าเราไม่ฆ่าหญ้าอยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไร จ้ะ
ให้หญ้ายังคลุมดินอยู่
พี่เอาจอบนี่
แต่เวลาต้นอ่อนขึ้นเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ปักไม้ไว้ให้รู้ค่ะ
โทษนะครับ
ขณะเดียวกันก็ทำเป็นค้างให้เขาได้เลื้อยพันขึ้นไป
อย่างเงี้ย เนี่ย โทษนะ
จะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กันใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs> ปักกัน ให้เลื้อยกันขึ้นไปนะ
ได้อยู่นะ
พี่บัตรถ้ามันสูงกว่าไม้ล่ะทำไงอ่ะ ให้มันเกี่ยวเนื่องกันไปเหรอคะ
ใช่ครับได้ครับ
ให้เขาจับให้เขาพันกันไป
ใช่เหมือนตรงเนี้ย
เว็บฟลิป
เรามีตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมไปปลูกข้างๆก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีแดด
ค่ะ
ไม่มีแดดอาจจะโตช้าหน่อย
หรือพี่บัตรเราจับเขาไปเกี่ยวกับค้างเดิมได้ไหมฮะให้เขาไปพันกับค้างเดิม
ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยปลูกตรงนั้นเพิ่มสำหรับกินเพิ่มเอา
เดี๋ยวค่อยดีไซน์กัน
อันนี้เหมือนว่าพาทำสาธิตให้ดูแล้วก็พาทำให้รู้ก่อนว่าได้ทั้งต้นได้ทั้งค้างโดยไม่ยุ่งเกี่ยวของเดิม
ค่ะ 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 ลองไปดีไซน์ที่บ้านดูด้วยเนาะใครมีพื้นที่แบบไหนลองดูจะทำค้างแบบไหน
ใช่ ใช่ มีวัสดุที่ตากผ้าเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วใช้ได้
บันไดอะไรเงี้ยเนาะ
บันไดโอ้บันไดนี้เจ๋งเลย บันไดนี้ใช้ได้ยิ่งไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยใช้เลยใช่
บันไดเก่าๆอะไรเงี้ยนะ บันไดไม้ไผ่เก่าๆอะไรเงี้ยนะ
ไป บันไดไม้ไผ่เก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
ได้ครับ
แผง
ได้ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกว่าเราใช้กระถางใหญ่หน่อยใช่ไหมแล้วเราเอาที่ตากผ้าไอ้ที่ว่ามันเป็นเกี่ยวของขายใช่ไหมพวกที่จะขอเกี่ยวใช่ไหมนั่นแหละตะแกรงแบบนั้นได้ นั่นแหละแจ๋วเลยอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เขาเกี่ยวไปได้แล้วใช้เชือกช่วยเขาหน่อย
ให้เขาเลื้อยแล้วขึ้นไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็เด็ดเก็บ
ใช่ ใช่ ใช่เก็บกินง่ายๆเอาชีวิตให้เราสบายและง่ายที่สุด
มาได้ ง่ายๆหน่อย ค่ะ
โอเคแต่ว่าต้องถ้าไว้ในใกล้ๆที่มันมีครกกับพริกอะไรหน่อยก็ดีไปจะได้ทำกิน เดี๋ยวเราไปปลูก
อันนี้คือการอะไรนะเพาะเมล็ดแล้วลงดินจริงเลย
ครับ
นะต่อไปคือเวลาตัดแต่งกิ่งแล้วเหรอคะ
ก่อนแต่งกิ่งขอปลูกมะพร้าวหน่อยได้ปะขั้นรายการนิดนึง
ได้ไหมคะทางบ้านได้ไหมคะที่นี่
ได้นะ เรา
<laughs> เดี๋ยวหาว่าเราแบบเผด็จการผูก
กระเจี๊ยบครับ เราจะขอปลูกมะพร้าวไว้ที่ฐานธรรม2ต้นเป็นกรณีศึกษาถ้ากินลูกได้ก็กินถ้ากินลูกไม่ได้ก็อาจจะกินยอด
ถามทางบ้านนิดนึง อ๋อเหรอคะ จะได้กินไหมใช้เวลานานไหมคะกว่าจะขึ้นเนี่ย
มะพร้าวจริงๆ4 ปีก็ได้กินละ
4 ปี
ใช่ครับคิดว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันเป็น4 ปีไหม
แต่ถึงเราไม่ได้กินใช่ไหมพี่บาท
เอาขออนุญาต ใช่
เราปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน
ใช่
ให้ลูกให้หลานเลยนะ
ขอมะพร้าวหน่อยได้ไหมครับรบกวนในซุ้มเนี่ยครับ2ต้นเนี่ยครับ
ปลูกไว้ให้คนรุ่นหลัง แต่ใครจะรู้4 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องละครับเอาแค่นี้เราก็ได้กินละครับ
แต่แค่เห็นเขาเติบโตก็ชื่นใจแล้วนะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เหรอฮะมา
ตรงนี้แหละ พื้นที่ตรงนี้
มีคุณน้องตัวน้อยนี่เด็กน้อยมาดูด้วยความสนใจด้วยนะ
วันนั้นผมมาดูกับคุณเหมียวแล้วว่าตรงนี้แดดดีน่าปลูกมะพร้าวแล้วก็ลด
คือหมายถึงว่ามะพร้าวต้องการแดดแรงแดดดี
ใช่ครับ แดดดี แดด 80% ขึ้นไปสบายสำหรับเขา
ค่ะ
ง่ายๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแก้ไขซ่อมแซมทีหลังก็ได้
พี่บัตรคะระหว่างนี้มีคำถามสักนิดได้ไหมคะเขาถามว่าตลาดทั่วไปเนี่ยมีต้นหนามเขาเรียกหนามคมจริงๆคือหนามพรมใช่ไหม
ได้เลย ใช่
ขายไหมทั่วๆไปเนี่ย
มีครับแต่ว่าอาจจะหายาก
อ๋อ
มากๆดูใน Lazada ก็มีขายต้น250 500อย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมาขอ ผลสดลูกหนึ่งอ่ะไปเพาะเม็ดเอง
ก็ลองมาตลาดธรรมชาติดูค่ะ
หรือไม่ก็เดี๋ยวพวกเรา หรือไม่ก็
มี
อาจจะกลุ่มเราเนี่ยช่วยกันเพาะขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรยังไงก็แล้วแต่อยากแจกก็แจกไม่มีปัญหาเลย
พี่บัตรมีให้ ค่ะ อ่ะค่ะ
พี่ขุดตรงนี้แล้วเอ๊ะ
เอาลึกแค่ไหนฮะ
ใครอยากขุดบ้างครับพี่หันจอบอย่างนี้ หันจอบได้ไม่มีคนครับ
ใครไม่เคยขุดดีกว่าใครไม่เคยขุด
เวลาปลูกมะพร้าวเราอันเนี้ยผมถอนมาเป็นต้นที่มะพร้าวหอม
ไม่ยาก มะพร้าวน้ำหอม
ก็เวลาเราปลูกเอาดินกลบแค่นี้ครับ
ต้องตั้งหงายทรงไหนยังไงไหมคะ
เอียงอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวทำให้ดู
เอียงอย่างนั้นโอเค
เอาแล้วเดี๋ยวจะปลูกให้มิดเลยแล้วกัน
นี่คือไม่เคยขุดใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะให้ดู ไม่เคยขุดเนี่ยแหละค่ะยิ่งดี
ไม่เคยเล่นเทนนิส เคยเล่นเทนนิสไหมครับ เพราะถ้าเล่นเทนนิสปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนไหนที่ควรผลักตอนไหนควรปล่อย <laughs> อันไหน backswing อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันมีรากอยู่เป็นไรไหมคะ
มีรากก็ลงไปหน่อยครับรากไม้รากคูนนี้แหละขึ้นไปหน่อยก็ได้
รากของต้นคูนที่อยู่ที่นี่นะคะเป็นต้นใหญ่
อย่าคนอย่ายืนข้างหน้านะจ๊ะ ยืนข้างๆซ้ายขวาด้านหลังได้
ข้อควรระวังเวลาเราลงจอบก็คือคนยืนข้างหน้าต้องระมัดระวังระวังดินกระเด็นระวังจอบกระเด็นแล้วอะไรต่าง
ใช่ ใช่ และเราจะไม่ขึ้นจอบถ้ามีคนยืนข้างหน้ากฎแห่งความปลอดภัยอีกสักนิดนึงครับกว้างอีกนิดนึงครับ
เอ้าทำไมตอนผู้หญิงให้ขุดหนักจังเลยอ๋อมะพร้าว
ใช่ครับเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเคี่ยนเป็นพิเศษอ่ะไม่ใช่ เพราะเราต้องการให้ผู้หญิงอยู่นานๆอ่ะ
อันนี้เตือนแล้วนะว่าเตรียมมาเลอะมาลุยเพราะฉะนั้นห้ามบ่น
จ้ะ อ่ะโอเคใครอยากปลูกครับปลูกให้เอียงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะให้เอียงแบบนั้น
เราต้องการให้มะพร้าวเตี้ยปลูกอย่างนี้เลยอ่ะวางให้แล้วกบได้เลยครับ
คือยังไงคะให้เป็นแนวนี้เหรอคะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไหนไหนเอียงยังไงนะ
จริงๆถ้ารากไม่เยอะนะผมจะให้โผล่จะได้กัน
ให้เอียงหน่อย
เอียงเอียงเอียงมากที่สุดอะแต่ว่าถ้ามากกว่านี้จะโดนเหยียบ <laughs> แล้วเดี๋ยวเอาไม้มาปัก
ๆอ๋อ ให้เอียงมากที่สุดโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูอีกที
ใช่เสร็จแล้วแล้วก็เอาเท้าเหยียบนิดนึง ยากไหมครับปลูกมะพร้าวยากไหมแล้วเดี๋ยวแผนกรดน้ำก็รบกวนรดหน่อยแค่นี้
ให้แน่น
เสร็จแล้ว เอาไม้ปักใช่ปลูกมะพร้าวง่ายไหม แต่เมื่อก่อนไม่เคยปลูกเราก็ไม่รู้จะเริ่มไงถ้าทำแค่นี้ปุ๊บจะให้ปลูกอีกกี่สิบต้นก็ปลูกได้ใช่ไหมมับ
พี่บัตรคะอ๋อขออนุญาตโทษทีแล้วถ้าไม่มีต้นขึ้นอย่างนี้ที่เราเห็นเป็นแบบมะพร้าวทั่วๆไปที่เป็นแบบผลอะไรอย่างนั้นได้ไหม
ครับ จ้ะ เก็บในที่ร่มรดน้ำ เก็บในที่ร่มรดน้ำแล้วก็ให้เขางอกซะหน่อยแล้วมาปลูกครับ
ก็คือต้องรอให้งอกสักหน่อยแล้วค่อยมาลงได้
บางคน ใช่ บางคนลงกระถางหรือใส่ถุงดำไว้จนงอกสักขนาดนี้แล้วมาปลูกจะรอดง่ายกว่าคือผมเคยเอาลูกน้อยๆไปปลูกอ่ะแล้วโดนไอ้นี่ครับปลวกกินก่อน พอปลวกกินจนถึงน้ำข้างในน้ำเขาหมดเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะในข้างในเขาใช้น้ำกับอาหารตัวเองเลี้ยงนะเขาไม่ได้อาศัยอาหารในนี้นะ
ไอ้น้ำมะพร้าวที่ว่าที่เรากินเป็นน้ำมะพร้าวเนี่ยก็คือเขาใช้น้ำมันนั้นเพื่อเลี้ยงตัวเองได้
ใช่ เขาใช้นั้นแหละ เคยผ่ามะพร้าวแล้วมันมีงอกข้างในไหมนั่นแหละแปลว่าเข้าสู่กระบวนการจะออกอย่างนี้ละ
อุ้ยเหรอมีเนื้อข้างในด้วย
ใช่ ใช่คือมะพร้าวเนี่ยเป็นจุลินทรีย์มหัศจรรย์มากเลยนะ
อืม
สร้างตัวเองจนเป็นต้นขนาดใหญ่ได้จนสร้างเป็นดอกได้ออกดอกเสร็จพอผึ้งมาผสมเสร็จปุ๊บนะออกเป็นทลายเป็นอะไรต่างๆมีน้ำอยู่ข้างในมีแต่เดิมเนี่ยถ้าผ่าลูกเล็กไม่มีน้ำจนมีน้ำเสร็จมีน้ำเปรี้ยวมีน้ำมีเนื้อแล้วก็น้ำหวานแล้วก็แก่เห็นภาพไหมแล้วก็งอกถ้าวงจรเขาแบบเป็นจุลินทรีย์ที่แบบโคตรเก่งเลยฉะนั้นเนี่ยเราจึงนิยมใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยมาทำน้ำหมักผสมอย่างเช่นเราทำสมุนไพรรสจืดอ่ะถ้าอยากขยายให้เร็วแรงเอาน้ำมะพร้าวเติมอีกหน่อยแรงขึ้นไปอีกจริงๆสมุนไพรรสจืดเราก็ดีแล้วนะแต่สามารถ advance ได้อีก